วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผลไม้นะครับผม
สวัสดีครับวันนี้มากันหลาว อะไร
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องผลไม้นะครับผม
แล้วรายการอะไร
ภาษาถิ่นภาษาใต้นะครับผม
ใครๆก็พูดได้ง่ายนิดเดียว วันนี้เราจะมาเล่น เกี่ยวกับผลไม้ เราเคยกินกันทุกวัน เคยกินผลไม้ไหม
เคยครับ
ผลไม้ที่เคยกินเช่น ที่ชอบ
เช่น แตงโม กล้วย แล้วก็ชมพู่ แล้วก็ฝรั่งครับ
อ้าว แล้ววันนี้เราจะมี คำพื้นบ้านเป็นภาษาใต้แต่ว่าปูเล่
อืม
ช่วยแปลเป็นภาษากลางด้วยนะ
โอเค
คำผลไม้คำนี้เนี่ย ใครๆก็รู้จัก ภาษาใต้ก็เรียกว่า ชมพู่ รู้ไหมชมพู่เนี่ยภาษากลางเขาแปลว่าอะไร
ฝรั่ง
ชมพู่แปลว่าฝรั่ง
ใช่
แล้วทีนี้ถ้ามีคำอีกคำว่า คำว่าชมพู่น้ำดอกไม้
ก็แปลว่าชมพู่ เพราะว่าน้ำดอกไม้มันแปลว่าชมพู่ และ คำว่าชมพู่ภาษาใต้แปลว่าฝรั่งในภาษาภาคกลางนะครับ
อ๋อกันคำว่าชมพู่เนี่ยแปลว่าฝรั่ง ถ้าน้ำดอกไม้นี่ก็แปลว่า
แปลว่าชมพู่นะครับผม
เนี่ยครับภาษาพื้นบ้านภาษาที่เนี่ยใครๆเนี่ย ก็สามารถที่จะแล่งได้รับรู้ได้เวลาเราไปตายเนี่ยเวลาคนพูดคำคำเนี่ยเราสามารถแปลได้ไหม
แปลได้ง่ายมากเลยนะครับผม
แล้วนอกจากผลไม้แล้วยกตัวอย่างเช่นคำว่าร้อย
อร่อยนะครับผม
สมมุติว่า โอ้กินข้าวเก่งส้ม ชาติมันร้อย
แปลว่าเราไปกินแกงส้มนะครับ รสชาติอร่อยมากเลย
แล้วทีนี้ยกตัวอย่างไอ้เรื่องผลไม้เมื่อกี้ที่พูด ไปตลาด ซื้อชมพู่โลละ50 บาท แล้วกินมันร้อยจังอู้
เราไปที่ตลาดนะครับ ซื้อฝรั่งมา โลละ50 บาทนะครับ แล้วเราก็ไปกินอร่อยมากเลย
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับคำพันนี้เนี่ยปูเล่ยังสามารถแปลได้เข้าใจได้ฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเล่นกันดูเรื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครใครบางทีสามารถที่จะเรียนรู้ได้
ทุกคนเลยนะครับ แม้แต่คนพื้นเมืองภาคเหนือ อีสาน ตะวันออก ตะวันตกนะครับ แล้วก็คนภาคกลางและทุกที่เลยนะครับ เราสามารถเรียนรู้ได้ง่ายมากเลยนะครับ
แล้วถ้าปูเล่เรียนรู้แล้วเนี่ยเวลา ปูเล่เจอเพื่อนคนตายเนี่ยปูเล่สามารถสื่อสารกันได้ไหม
สื่อสารได้ครับ เพราะว่าเราสามารถฟังเขารู้เรื่องแล้ว เราก็สามารถตอบเขาได้นะครับ
โอ้โห เห็นไหมครับ นะครับนี่คือคำง่ายๆกับภาษาถิ่นภาษาใต้ใครๆก็พูดได้
ง่ายนิดเดียว
สำหรับวันนี้นะครับผมใจไปอย่างล่วง
กับผมปูเลนะครับ
โอ้แต่ยัง ถ้าใครชอบ
ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ากับรายการ
ภาษาถิ่นภาษาใต้
ใครๆ
ใครๆก็พูดได้ง่ายนิดเดียว
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ